เพื่อนๆคะไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่านะคะเวลาเราจะลดน้ำหนักค่ะรู้สึกเป็นเรื่องที่ยากเย็นจริงๆเลยนะคะบางครั้งลดลดไปท้องผูกอาหารไม่ย่อยนะคะพุงเราก็ป่องอีกตอนนี้นะคะทั้งชาบูปิ้งย่างหมูกระทะนี่ก็อร่อยมากๆเลยน้ำหนักก็อยากจะลดนะคะของกินอร่อยๆก็อยากจะกินทำให้เรื่องลดน้ำหนักนี่รู้สึกแบบว่าสับสนไปหมดเลยนะคะว่าจะทำยังไงดีแต่ว่าวันนี้ค่ะตรงมี item เด็ดนะคะที่อยากจะมาแนะนำกันด้วยที่จะช่วยนะคะในเรื่องของการสลายพุงตัวเบาโล่งสบายโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนวิธีการกินเลยละค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ KiOxxy ไฟเบอร์พรีไบโอติกเข้มข้นนะคะที่ช่วยดีท็อกซ์ระบบร่างกายของเราถึงห้าระบบด้วยกันค่ะ ทั้งระบบตับน้ำเหลืองเส้นเลือดลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่และยังช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสมีส่วนผสมของนวัตกรรมงานวิจัยที่ผสมผสานกับสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือไคโอนิวทริมที่ช่วยดักจับไขมันเป็นไคโตซานจากพืชซึ่งดีกว่าไคโตซานทั่วไปถึง แปดร้อย เท่าออกซิเนียที่ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสมี superfood ถึง ห้า ชนิดและยังมีส่วนผสมอื่นๆมากถึง ยี่สิบ ชนิดด้วยกันพรีไบโอติกซึ่งจะเป็นเสบียงจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่เพื่อเลี้ยงกองทัพแบคทีเรียช่วยในการปรับสมดุลให้แก่ลำไส้และตรีผลาราชาแห่งการปรับสมดุลธาตุทั้งสี่ที่สำคัญไม่ปวดบิดแน่นอนค่ะเพราะตัวนี้ไม่ผสมยาระบายค่ะ วิธีการชงดื่มก็ง่ายมากๆเลยนะคะแค่หนึ่งซองค่ะผสมกับน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็เขย่าให้เข้ากันค่ะ ดื่มก่อนนอนนะคะเพื่อเป็นการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายของเราค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะกำลังจะทานอาหารมื้อหนักๆค่ะดื่มก่อนสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเขาก็จะไปช่วยในการดักจับไขมันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยถึงตอนนี้แล้วนะคะใครสนใจรีบสั่งกันเลยค่ะ